สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาชีส
ประสบการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจครบทุกสีสัน พบกับการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ ยานยนต์ไฟฟ้า สินค้าอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ โปรโมชั่นสุดพิเศษ เทคโนโลยียานยนต์ เติมเต็มพลังงานสะอาด กับการก้าวสู่วิถีชีวิตยุคใหม่ ที่งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 44 22 มีนาคมถึง 2 เมษายนนี้ ณ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์คว้าแชมป์กีฬาแฮนด์บอลรุ่นประชาชนชาย โดยเอาชนะทีมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย 24-21 ที่สนามแฮนด์บอลโรงเรียนสตรีสมุทรปราการ มีการจัดการแข่งขันกีฬาแฮนด์บอลสตรีสมุทรปราการคัพครั้งที่ 12 ประจำปี 2566 รุ่นประชาชนชายรอบชิงชนะเลิศระหว่างทีมมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์อยู่ในชุดเสื้อสีดำแถบฟ้าเหลือง บุกจากขวามาซ้ายโดยมีอาจารย์ดร.ฉัตรชัย ประภัสสรอาจารย์ประจำสาขาวิชาพละศึกษาและวิทยาศาสตร์การกีฬาคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์อดีตผู้ฝึกสอนแฮนด์บอลทีมชาติไทยชุดเอเชียนเกมส์ 2018 และโค้ชกีฬาแฮนด์บอลชายในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 37 พัทลุงเกมเป็นผู้ฝึกสอนพบกับทีมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาในชุดเสื้อสีชมพูแขนน้ำเงินซึ่งผลการแข่งขันจบลงทีมมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์เอาชนะทีมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยไปอย่างสุดมันด้วยสกอร์รวม 24-21 คว้าแชมป์กีฬาแฮนด์บอลรุ่นประชาชนชายในรายการนี้ไปครองท่ามกลางเสียงเชียร์ดังกระหึ่มโดยทีมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่งส่วนทีมสโมสรวัดราชโอรสและทีมสุวรรณารามวิทยาคมได้รองชนะเลิศอันดับ2สำหรับในรุ่นประชาชนหญิงทีมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้รางวัลชนะเลิศทีมมหาวิทยาลัยเกษตรได้รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งส่วนทีมสโมสรวัดราชโอรสและทีมโรงเรียนสตรีสมุทรปราการได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2
เอ้ยเป็นกูเตะหายแล้วเว้ย
โอ้
จะวุ่นเลยเมื่อกี้ ว้า ไอ้เหี้ย
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ครบทุกสีสันของโลกแห่งยานยนต์ เปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ ยานยนต์ไฟฟ้า ที่งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 44 22 มีนาคมถึง 2 เมษายนนี้ Impact เมืองทองธานี